เริ่มกันแล้วสาวนักตบไทยในลีกเวียดนาม เปิดฉากโชว์ลีลาเด็ด skill ขั้นเทพ คึกคัก สนุกตื่นเต้นเร้าใจ ทั้งแฟนเวียดนาม ทั้งแฟนชาวไทยที่จะได้เชียร์กันต่อ หลากหลายทีมสโมสรเริ่มมีสีสันกันมากขึ้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในปีนี้ได้จบไปอย่างมัน ซึ่งเกมในช่วงหลังอย่างรอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ ท่านผู้ชมครับ เราต้องบอกเลยว่าปีนี้ลีลาการเล่นของแต่ละทีมดูยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีทีมไหนยอมกันง่ายๆ อยู่แล้วครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างไดมอนด์ฟู้ดกับสาวโคราช ต่อสู้กันได้อย่างถึงใจ สนุกสนานกองเชียร์ทั้งในสนาม และผู้ชมที่ติดตามเชียร์ทางบ้าน ก็ต้องขอบอกว่ามันสุดจริงๆครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากที่จบวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกไปแล้ว ทีนี้แล้วก็สาวๆนักตบของเราก็เริ่มทยอยไปยังลีกเวียดนาม ท่านผู้ชมครับ ในปีนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งเวียดนามให้ความสนใจสาวไทยกันอยู่หลายคนเลยทีเดียวครับ ซึ่งที่เห็นลงเล่นกันไปแล้วก็จะมี ส้ม กาญจนา กุไธสง ไอมี่ ภิญญดา โต๊ะพ่อ แล้วล่าสุดน้องเฟิร์น วริศรา สีทาเลิศ ซึ่งอยู่ร่วมทีมเดียวกันกับรุ่นพี่อย่างออม ศศิภาพร จันทวิสูตร ล่าสุดทั้งเฟิร์นกับออม ก็ช่วยทีมเอาชนะได้อย่างสวยหรูกันเลยทีเดียวครับ อีกทั้งยังมีนักตบไทยอีกหลายคนที่ตอนนี้ก็ได้เดินทางไปแล้วก็คือ มด วิภาวี ศรีทอง และที่แน่ๆ กระแสวอลเลย์บอลลีกเวียดนามจะแรงขึ้นจากแฟนชาวไทยนี่แหละครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการแข่งขันในเลกที่สองของลีกเวียดนาม ซึ่งเป็นรายการสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปรับใช้ในนามทีมชาติต่อไป รวมทั้งสาวๆของเราในลีกตุรกี ญี่ปุ่น โรมาเนีย ก็คงต้องกลับมาช่วยชาติเช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ